วันนี้นะครับเราก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่มาแจ้งข่าวกันนะครับเป็นกิจกรรมใหม่ที่ทางเซิร์ฟเขาจะแจกสกินฟรีถึงสองสกินนะครับณตอนนี้กิจกรรมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับแล้วก็สายฟรีไม่ควรพลาดเพราะว่าการแจกรอบนี้มีเอฟเฟกต์ทั้งสองกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูว่ากิจกรรมเขาจะให้เราทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรานะครับก็มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับก็คือกิจกรรมแจกสกินใหม่ของอัลเลนนะครับกิจกรรมนี้เรานะครับต้องล็อกอินเข้ามาหน้านี้แล้วก็เปิดตามช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ ในช่วงแรกนะครับก็คือวันนี้นะครับวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับให้เรากดรับเลยครับแบบนี้ เขาก็ จะเริ่มโชว์แอนิเมชันให้เรามานะครับแบบนี้ เราก็จะได้รับในส่วนของ สิงโตนะครับเป็นไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมล็อกอินเฉยๆนะครับไม่ยากเลยนะ ส่วนช่วงที่สองนะครับให้ล็อกอินนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี่ครับช่วงที่สองส่วนช่วงที่สามนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมครับ อย่าลืมมาล็อกอินเด็ดขาดนะครับห้ามพลาดช่วงใดช่วงหนึ่งไปนะครับส่วนช่วงที่สี่นะครับสุดท้ายนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคมจนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้รับสกินใหม่ของอัลเลนไปฟรีๆนะครับสกินอัลเลนเนี่ยสามารถรับได้นะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไปนะครับเนี่ยเข้ามากดรับตรงนี้นะครับในหน้านี้เลยไม่ยากกิจกรรมนี้ง่ายมากนะครับ สกินเนี้ยมีเอฟเฟกต์นะครับดีมีเอฟเฟกต์เลย หลายคนอยากได้นะครับอัลเลน ใครที่ มีไอดีสำรองก็เข้ามาทำกันนะครับนี่ครับสกินนี้เลยครับ ระดับ นี่ครับ นี่ไง ระดับคือป้ายตามนี้นะครับเทียบก็ limited ส้มนะ เป็นหนึ่งในสกินที่หลายคนต้องเก็บนะครับเพราะว่า เมื่อเราสะสมครบอะ ในเซตตรุษจีนเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมนะครับทั้งสายฟรีสายเติมไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าสะสมสกินครบนะครับสกินเดียวนะครับถ้าใครอยากสะสมครบ นี่ครับกิจกรรมนี้เลยเห็นไหมครับ สะสมครบสองสกินนะครับได้รับ อิโมจิ โบบารอนนะครับแล้วก็สะสมครบห้าสกินได้รับกรอบโปรไฟล์ถาวร มีกรอบโปรไฟล์นะครับ ถัดมาก็สะสมครบแปดสกินได้รับ ฉายาสกินตรุษจีนสองศูนย์สองห้าครับณตอนนี้มาสามแล้วนะมีหยาน มีน่านะครับแล้วก็อันเลนอะ ยีน่ามาละนี่ครับยีน่าตอนนี้มาแล้วครับ skin นี้เปิดขายนะ เปิดขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คูปองครับ เดี๋ยว ไม่มีส่วนลดเลยเหรอ พัน พันหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยนะ ยีน่า ป้ายของ skin นี้ก็คือนี่ครับตามนี้ ถ้าเทียบ tier ก็ระดับ Miracle เลยครับ ของยีน่า เพราะว่าขายตั้งพัน พันสองถึงพันสองนะครับ นี่ครับป้าย อันนี้ก็มีเอฟเฟกต์นะครับ มีเอฟเฟกต์ นี่เลยฮะ โอ้โห สวยนะครับ skin นี้ อือหือ นี่ครับ อย่างที่คิดนะครับ skin ใหม่ยีน่านะครับ ต้องมาซื้อแพ็คบัตรลดราคาก่อนนะครับ ถ้าใครอยากซื้อ skin ราคาถูกให้มาซื้อแพ็คนี้ก่อน แพ็คนี้นะครับจ่ายอยู่ที่ หนึ่งสี่เก้า ปองนะครับ เรานะครับจะได้รับบัตรลดราคานะครับของ skin ใหม่บิวโร skin ใหม่วีร่า skin ใหม่โบบารอน แล้วก็ skin ใหม่ ยีน่าครับ นี่ฮะ ก็คือพวกโบบารอนนะครับวีร่าบิวโรพวกนี้เปิดขาย แต่ว่าต้องมาซื้อแพ็คนี้ก่อนถึงจะคุ้ม กดซื้อแน่นอนนะครับ กดซื้อเลย ถ้าใครจะเอา skin ยีน่านะครับ แล้วก็พวกเซตจีนนะแนะนำมาซื้อแพ็คนี้ก่อนจะคุ้มกว่า จะลดได้เยอะครับ นี่ฮะ ซื้อเลยครับ ใครอยากได้ นี่ครับ เปิด แล้วก็ เรียบร้อยครับ นี่ครับ แพ็คบัตรลดราคา นี่ครับ โอ้ย tier ป้ายสวยมากเลยครับ tier ป้ายของวีร่าโบบาลโบบาลอนแล้วก็บิวโรอ่ะโห คือป้ายสวยเลยนะ tier ป้ายครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skin ยีน่ามีปุ่ม skin อันนี้อะไรครับเนี่ย แพ็คฮีโร่ นี่ครับปุ่ม skin ปุ่มนะครับไปซื้อเลย เปิดให้ดูครับปุ่ม ปุ่ม skin นะครับ ปุ่ม skin เร็วๆนี้ น่าจะถูกเพิ่มไปเลยนะครับ ปรับแต่ง พิเศษ ปุ่ม skin นี่ครับ ปุ่มยีน่า นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครนะครับ อยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับ หรือเบื่อแล้วนะครับ ก็ทักไปได้นะครับ ที่เพจแอดมินต้นที่พีเจ็ดนะครับ เพจจริงต้องมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมแจก skin ฟรีอันเลนนะครับ อันนี้คือกิจกรรมแรกนะครับ ส่วนกิจกรรมที่สองนะครับ ก็เป็นกิจกรรมเลี้ยงน้องแมวนะครับ นี่ครับ กิจกรรมนี้เลย กิจกรรมนี้นะครับ เรานะครับต้องทำการเลือกน้องแมวก่อนนี่ครับ แมวส้มนะฮะ นี่ครับ แมวขาว แมววิเชียรมาศ สามารถเลือกได้นะครับ เลือกเลยครับ ยืนยันครับ กิจกรรมนี้เรานะครับต้องทำการสะสมเหรียญทองคำนะครับ เหรียญทองคำนะครับได้มาจากการทำภารกิจนะครับ ก็จะมีเข้าร่วมโหมด ห้าห้า หรือจัดอันดับนี่ครับหนึ่งเกม แล้วก็เราจะได้รับลูกแก้วทองคำนะครับ หรือทองคำนะครับ มาสองเหรียญ แล้วก็ใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับ เราจะได้รับเหรียญทองคำเพิ่มมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แป๊บหนึ่ง ผมไปใช้ไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์ก่อนนะครับ แบบนี้ฮะ นี่ครับ เพิ่มเสร็จนะครับ นี่เราก็สามารถรับเหรียญทองคำได้ ส่วนวิธีการหาเหรียญทองคำอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็ได้มาจากการขโมยของเพื่อนนะครับ เราสามารถขโมยของเพื่อนได้วันละสามครั้งเท่านั้นนะครับ นี่ครับสัมผัสน้องแมวไปครับ แบบนี้นี่ครับ เห็นไหมครับ คุณสามารถขโมยจากบ้านเพื่อนได้วันละสามครั้ง ส่วนวิธีการหาเหรียญทองเพิ่มนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็ได้มาจากกิจกรรมนะครับ นี่ครับ จะมีการปล่อยเหรียญทองคำมาทุกชั่วโมงนะครับ เราก็ต้องเข้ามากดรับนะครับ ตอนนี้นับถอยหลังอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ห้าสิบห้านาที ประมาณนี้นะครับ พอเรานะครับได้เหรียญทองคำมา ให้เรานะครับนำเหรียญทองคำไปตลาดไปแลกเปลี่ยนเป็นอุ้งมือแมวครับ ตรงคำว่าไปตลาดครับ กดเลยครับ แล้วก็เลือกนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับ นี่ ราคาเรทราคานะครับ เรทในการแลกเปลี่ยนจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกัน บาง ไอ ดี ก็หกสิบกว่า บาง ไอ ดี ก็เจ็ดสิบกว่าแบบนี้ ให้เรากดแลกเลยครับ แบบนี้ แล้วก็ยืนยันครับ นี่ครับ พอเรานะครับสะสมอุ้งมือแมวครบตามจำนวนที่ระบบกำหนดนะครับ เราก็สามารถนำอุ้งมือแมวไปแลกเปลี่ยนเป็นของรางวัลได้ตามนี้เลยครับ นี่ครับของรางวัล ในส่วนของอีโมจิอันเลนคารวะแบบเช่า เจ็ด วันนะครับ ใช้ ห้าร้อย อุ้งมือแมว อันนี้อย่าแลกเพราะว่าเป็นแบบเช่า ถัดมานะครับก็จะเป็นรูปโปรไฟล์สกินหูคองใช้อุ้งมือแมว หนึ่งพัน นะครับ อันนี้ก็ควรแลกนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นอีโมจิอวยพรแบบ สามสิบ วัน อันนี้ใช้ สองพัน อุ้งมือแมว อันนี้ไม่ต้องแลกเพราะว่าเป็นแบบเช่าครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นท่าเต้นวอลไฮสกินฟอร์จูนนะครับ สกินดุจจีนนั่นแหละ ใช้ สองพัน อุ้งมือแมว อันนี้ควรแลกครับ ถัดมานะครับเป็นเอฟเฟกต์วิ่ง สามสิบ วัน ใช้ สามพัน อุ้งมือแมวแบบเช่านะครับ ไม่ต้องแลก ถัดมานะครับเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปสิงโตแบบเช่า สามสิบ วันนะครับ ใช้ สามพัน อุ้งมือแมว อันนี้ไม่ต้องแลกครับ ถัดมานะครับเป็นอีโมจิวอลไฮ ถาวรใช้ ห้าพัน อันนี้คนแรกถัดมาก็เป็นอีโมจิอันเลนถาวรใช้ หนึ่งหมื่น อันนี้คนแรกครับ ถัดมาก็จะเป็นตราอัญเชิญ skin limited เขียวใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน อุ้งมือแมวนะครับ ในส่วนของเซตนี้นะครับเราสามารถเลือก skin ได้นะครับ เปิดเพื่อเลือกรับ skin ถาวรหนึ่ง skin ก็จะมีของคีร่านะครับ มีของมาล็อกของเทนของลินดิสนะครับ แล้วก็ของอิรูเมียครับ หรือถ้ามีครบแล้วก็เลือกเป็นลูกแก้วสีฟ้าหนึ่งลูกครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น skin ระดับ limited ส้มนะครับ อันนี้มีเอฟเฟกนะ มีเอฟเฟกก็มีของวอลไฮนะครับ ของซานิสแล้วก็ของแกล็กเป็นเซตจุดจีนนะครับ ใช้ สองหมื่น อุ้งมือแมวนะครับ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด เดือนหน้าครับ ในกุมภาเลยนะ เป็นเดือนเลยครับ เดือนกว่า นี่ฮะ skin ของวอลไฮนะครับ แป๊บหนึ่งพาไปดู วอลไฮ วอลไฮ ฟอร์จูน วอลไฮ กดผิดอีก เป็น skin นี้นะครับ ระดับ limited ส้มครับ นี่นะฮะ ถัดมาก็เป็นของซานิสนะครับ สุดจีน skin นี้เลยครับ อันนี้ก็ limited ส้มนะครับ มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน นี่ฮะ ถัดมานะครับก็เป็นของแกล็กนะครับ ของแกล็ก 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 แกล็กก็มีเอฟเฟกต์นะฮะ แกล็กหม้อหุงข้าว นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในการมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับกิจกรรมแจก skin ฟรีนะครับ เออแล้วก็ limited อะแป๊บหนึ่งคีร่าเป็น skin นี้นะครับ ของ limited เขียวนะครับ skin ล่าคีร่านี่ส่วนอีกหนึ่ง skin นะครับ เป็น limited เขียวของมาล็อกนะครับ ในตรานเชิญ skin ระดับ limited เขียวนะครับ skin ที่สองนี่นะ skin นี้นะครับ skin ที่สามก็เป็นของเทนเจบอกครับ อันนี้ก็ limited เขียวนะครับ ในตรานเชิญ ต่อมาก็เป็นของลินดิส skin นี้นะครับ limited เขียวในตรานเชิญ สุดท้ายนะครับก็เป็นของอิลูเมียระดับ limited เขียวนะครับ ในตรานเชิญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการมาแจ้งข่าวในคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ